สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย เอฟ ซี ช่องเสี่ยบอยหมูสดสุขุสุคนนะครับเนาะอ่ะ มื้อนี้สวัสดีเช้าๆนะครับเช้าๆวันเสาร์นะครับเนาะอ่ะมื้อนี้เสี่ยบอยก็ได้ทำตามหน้าที่มาส่งหมูนะครับเนาะนี่คือภารกิจแต่ละเช้าแต่ละมื้อแต่ละเว้นของเสี่ยบอยหมูสดนะครับเนาะก็คือ งานของผมก็คือ ส่งหมูครับส่งหมูตามร้านค้าร้านขายร้านก๋วยตกก๋วยเตี๋ยวครับร้านอาหารตามสั่งทุกร้านนะครับอยู่ในตำบลกุดละคำเลยครับผมก็จะได้ขี่รถส่งหมูแต่ละมื้อนะครับเนาะอ่ะอยู่จังไดมาจังไดก็คือร้านเก่าร้านแก่ร้านประจำผมเนี่ยแหละครับเนาะผมมาส่งข้อมือ ขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆนะครับเด้อมือสองมือละบ่ได้ลงคลิปแม่บ้านบ่อยู่นะครับเนาะบ่มีไฟเฝ้าเฮือนเฝ้าซานให้บ่มีไฟเฝ้าร้านหมูให้เนาะครับเนาะผมก็เลยบ่ได้ไปถ่ายคลิปวิดีโอฝนมันกระตกนะครับเนาะครับบ่บ้านฝนฟ้าก็บ่เป็นพกเป็นใจเนาะครับเนาะบ่ให้เสี่ยบอยไปถ่ายคลิปเนาะครับเนาะได้ก็แต่ไลฟ์สดนะครับเนาะอ่ะเป็นจังไดมากันไดกะขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆเนาะครับเนาะอ่ะมื้อนี้บอยบอยกะสิจะไปหาถ่ายคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเนาะครับเนาะหลังจากมื้อสองมื้อแล้วล่ะบ่ได้ลงคลิปอืมเป็นจังไดมาจังไดกะขอโทษขออภัยหลายๆครับ บัดนี้มื้อนี้ก็จะได้ไปหาถ่ายคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนะครับเนาะอ่านี่ครับก็คือ ร้านหน้ามอนะครับเนาะผมก็ได้มาส่งหมูเพิ่นครับมื้อนี้เพิ่นก็ขายดีครับ สองสามมื้อก่อนสั่งหมูมื้อละห้าโลมื้อละห้าโลครับบ่แม่นธรรมดาเด้อครับขายหมูนี่ก๋วยเตี๋ยวนี่เบิดมื้อละห้าโลเด้อโอ้มันได้หลายถ้วยเติบเด้อครับเนาะอ่ะเพิ่นก็ขายดีครับช่วงนี้ก็ได้อืม วันศีลวันพระนี่แฮงขายดีครับอืมเพราะว่าร้านหมูเพิ่นปิดครับแถวตะลงตลาดสดนี่ปิดบ่มีหมูครับแต่ว่าร้านเสี่ยบอยหมูสดมีหมูครับบางสองมือขึ้นหลังขายดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ขายดีขนาดขายหมูขายดีมันเป็นวันศีลวันพระคนก็มักกับของขึ้นมือวันพระเด้อครับ <laughs> คำว่าของขึ้นอันใดที่มันหายากนี่แฮงอยากกินเด้เออคือคำวันพระนี่อยากครับมันสมปากครับมันสมปากคือเฮาอยากกินหมูอยากกินย่างเนื้องัวอยากกินซอยจุจังซั่นล่ะครับมันบ่มีแฮงอยากเนาะครับเนาะถ้าบ่แม่นวันพระนี่ห้อยตาบลาบอยู่เต็มเขียงหมูก็บ่อยากครับอืม ถ้าบ่มีอีหลีนี่ยากแท้เด้อืมจักมันเป็นจังไดดอกอืมคนเฮามันเป็นจังซั่นตัว หลายนี่บ่อยากหายากอีหยังก็ยายากครับอืมอยากกินน้ำลายสมปากสั่ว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 พุ่นล่ะปานเขาให้ล่ำคาล่ำกินเหล้ากินเบียร์พุ่นล่ะครับอืม ย่างผ่านตู้มันซื่อๆก็โอ้ยน้ำลายสมปากสั่วๆพุ่นล่ะครับอยากกินอ่ะเป็นจังไดมาจังไดกะ ผมจะเข้าไปสัมภาษณ์เพิ่นนะครับเนาะหมูก็ยังเต็มอยู่นะอยู่ในกระตาอยู่อยู่เทิงรถอยู่อ่ะยังบ่ได้เข้าไปส่งร้านเพิ่นเอาเว้าหลายอย่าให้ห่างนะครับเนาะมันก็ล่วงเลยเวลาสายมาแล้วล่ะเออเพื่อเพิ่นสิไปเอาเนื้อหมูไปล้างแน่ไปซอยไปหมักแน่เนาะมันสิโดนนะครับเนาะอ่ะเป็นจังไดมาจังไดไปครับเข้าไปติดตามชมอยู่ในร้านหมูเลยครับมา อ่านี่ครับคือบรรยากาศครับร้านก๋วยเตี๋ยวหน้ามอครับอ่าเป็นจังไดกะ นี่แหละครับฝากร้านเพิ่นไว้หน่อยเด้อครับเด้อไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องป้องปาย เอฟ ซี สุขุสุคนลุงป้าน้าอานะครับเนาะร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ตั้งอยู่ที่ หน้าโรงเรียนกุดละคำพิทยาคารนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวนี่เพิ่นก็โอ้แซ่บครับผมไปกินมาเบิดสู่หลายร้านแล้วก็บ่สู้ร้านนี้อ่ะเพิ่นว่า กับข้าวเพิ่นนี่บ่แม่นธรรมดาครับเพิ่นเฮ็ดนี่รสชาติคือกันกับอยู่ในห้างเลยครับแซ่บครับ แม่ค้าแม่ค้าเพิ่นเตรียมเช้าก๋วยเตี๋ยวเพิ่นแล้วแล้วบ่จังได๋อันก๋วยเตี๋ยวแล้วแล้วบ่ครับตอนเช้านี่ปรุงแล้วแล้วบ่
ใกล้จะแล้วละจ้าจะเสร็จ
อันถาหมูบ่ครับ <laughs> เออถาหมูหมูยังบ่ได้มาอยู่
หมูกับบ่ทานแล้วจักเทีย
เออ เออหมูกับบ่แล้วจักเทื่อมีมียังมีถามมาถามเพิ่นว่าแล้วแล้วบอกก๋วยเตี๋ยวเออเพิ่นก็ถาหมูครับอืมน้ำซุปเพิ่นก็ปรุงเรียบร้อยแล้วครับร้านนี้ก็ได้พูดอ่ะอ่าเป็นจังไดมาจังไดอันอาหารตามสั่งนี่อยากสั่งเนี่ยอันแม่บ้านยังบ่ได้มาบ่มีไผหาข้าวให้กินเว้ย อืมมื้อคืนก็โอ้ยได้กินปิ้งปลาเมื่อคืนเนี่ยเสี่ยออดเพิ่นมาเล่นน้ำได้เอาปิ้งปลาเพิ่นไปซิดเบ็ดมาเมื่อคืนก็เอาปลามาให้สู้กิน เออ
เอ้ยไว้คิดฮอดแม่บ้านบ่
เอา เอออันไหนก็
คิดฮอดแม่บ้านบ่
<laughs> เพิ่นพาลูกเมื่อบ้านตัวอืมยังพอจะมาว่ามื้อมาสิมามื้อนี้ล่ะเด้ข้าวสุกแล้วพุ่นน่ะป๊อดครับข้าวจุ่มหม้อนะครับเนาะ นะเพิ่นเฮ็ดอีหยังนี่ มาแล้วมาแล้ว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 เฮ็ดอีหยังนี่เลยโอ้ย เอออันนี้บ่ตื่นน้ำแรงกัน <laughs> เออเห็นแล้วครับอ้าวเป็นจังไดก็อันอยากกินข้าวไว้เฮ็ดอันผัดกับปลาหมึกแล้วล่ะบ่หรือจังไดหรือมี
แล้วแล้วค่ะแล้วแล้ว
เออเอาให้แน่ใส่ไข่ดาวคือเก่าหั่นล่ะเออมันเป็นเมนูเด็ดนะครับร้านเพิ่นก็คือผัดกะเพราปลาหมึกนะครับเนาะไข่ดาวใส่สองฟองนะครับเจ็ดสิบบาทพอเด้ออืม เพิ่นขายให้ผมอืมข้าวกล่องเนาะอืมขายแพงจังน้อยครับขายให้เสี่ยบอยหมูสดต้องขายแพงพิเศษไปเลยไข่สองหน่วยอ่านะครับ นี่คือบรรยากาศร้านเพิ่นเนาะครับเนาะพุ่นน่ะ อ่ากินหยังก็กินพิเศษกินมันเวอร์วังอลังการไปโลดอืมคนมักเวอร์เนาะ <laughs> เดี๋ยวผมสิมารีวิวเบิ่งว่า เจ็ดสิบบาทนี่เพิ่นได้หลายแท้เด้บ่แม่นธรรมดาเนาะครับเนาะมันก็แพงธรรมดาแต่หมูก็ยังขึ้นตะกี้ขายเพิ่นโลละหนึ่งร้อยสามสิบแล้วก็หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบจนไปฮอดโลละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทแต่ว่าถ้าเนื้อหมูสะโพกธรรมดาก็เกือบสองร้อยพุ่นละ เออ นั่นแหละครับ ขนาดหมูกรอบนี่บ่ต้องถามถึงครับอืม จากแพงบ่แพงตั้งแต่กุลครับจนฮอดกรุงเทพพุ่นละจากยาวบ่ยาวมันขึ้นปานนาปานสิวโลมันเป็นโลละสองร้อยสี่สิบแล้วบ่เดี๋ยวนี้เออ ทั้งๆที่มันเป็นเป็นมันมันซื่อๆกับแพงแต่เด้ขนาดหมูกรอบนี่อ่ะเป็นจังไดกะ ฝากร้านไว้นี่มีไว้ครับอยู่ที่หน้าโรงเรียนกุดละคำพิทยาคารร้านเพิ่นขายเบิดขวัญคุณแนวครับนี่กะเพราก๋วยตอกก๋วยเตี๋ยวนะครับร้านเพิ่นถ้าอยากสั่งข้าวกล่องกะโทรมาสั่งได้ครับร้านเพิ่นนี่ นี่ครับ ก๋วยเตี๋ยว ธรรมดาสี่สิบพิเศษห้าสิบเกาเหลานะครับมีครบเบิดครับร้านเพิ่นนี่ ขายเบิดขวัญคุณแนวครับพูดอะโอ้พูดอะ กาแฟสดนะครับเนาะพูดอะเพิ่นเฮ็ด โต๊ะกับข้าวเพิ่นก็หลายครับรองรับได้เป็นร้อยพุ่นละครับมากินแต่ละเทื่อนี่อืม พุ่นละครับ บรรยากาศยามมันเที่ยงด้วยแค่สิจับบัตรคิวครับร้านเพิ่นนี่นะครับนี่คือบรรยากาศอยู่ที่ หน้ามอครับร้านก๋วยเตี๋ยวของเพิ่นนะครับเนาะนั่นนะครับเบอร์โทรมีอยู่บ่ครับเบอร์โทรร้านนี่ ใส่ ใส่ใส่ไปไหนโอ้นี่บ่นี่บ่ นี่แหละครับร้านเพิ่นเนาะครับเนาะอยากลองมาชิมเบิ่งครับร้านนี้บ่แม่นว่าผมเว้าเวอร์วังอลังการนะครับมันแซ่บอีหลีครับกับข้าวเพิ่นนี่เฮ็ด ว้ายเปรียบเทียบได้กับห้างเลยแหละครับอืมกับข้าวนี่แซ่บครับพี่น้อง เอฟ ซี อยากรู้อยากลองก็มาชิมเบิ่งได้ครับแต่ว่าผมกล้าการันตีครับอืมกับข้าวนี่แซ่บครับร้านเพิ่นนี่อ่านี่ครับคือเบอร์โทรครับศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์นะครับเนาะฝากมาอีกเทื่อนึงนะครับเนาะศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์นะครับเนาะนะครับ เบอร์นี้ก็บ่ได้บอกเลขนะครับเด้ออันบ่แม่นว่ามื้อนี้ก็วันที่สิบหกแล้วล่ะครับอืมพี่น้องป้องไป เอฟ ซี สุขุทุกคน มื้อนี้ไผกามีความหวังกันสุขุทุกคนครับรุ่นครับอืมไผสิเป็น หมูสิเป็นจ้ากับมื้อนี้นะครับเนาะอ่านั่นแหละครับเป็นจังไดก็ขอให้ถือ หวยรวยเบอร์กันสุขุทุกคนนะครับเนาะถือลอตเตอรี่ก็ให้ถือรางวัลที่หนึ่งก็ก็คือต่อคือสุขุทุกคนนะครับมันก็ เป็นจังไดล่ะมันก็เป็นความหวังของเฮาแต่ละคู่แต่ละคนนะครับเนาะแต่ว่าเราเลขท้ายสองตัวสามตัวก็บ่เป็นหยังดอกอ่าโอ้ไม่ขี่แห้งเดี๋ยวมอเตอร์ไซค์ก็ได้ขี่ซ่าๆเนี่ยเถอะเสียงดัง <laughs> อ่านี่ครับกระลาดเพิ่นนะครับเนาะ เอ้า มีฮอดเบอร์แม่บ้านคนตัวนี้ พูดอะโอ้ ติดไปพร้อมเอา พูดอะเบอร์เบอร์โทรศัพท์นะครับเนาะยามเสียบ่อยหมูสดบ่อยู่เพิ่นก็จะได้โทรสั่งหมูโทรไปหาทางแม่บ้านผมบ่ละเออซอยหมูให้เพิ่นก็ ติดเบอร์ไว้พร้อมอ่านะครับคือบรรยากาศนะครับเนาะนี่ ยามมาเช้าบรรยากาศยามมาเช้าร้านเพิ่นเนี่ยถ้าเป็นยามหนาวมาเนี่ยหมอกโอ้ยลงเต็มเบิดแล้วครับอยู่แถวนี้หมอกมันสิลงบรรยากาศงามครับพูดอะบรรยากาศอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหน้ามอนะครับเนาะ บรรยากาศนะครับเนาะพูดอะยามมันทางหลังมันสิเป็นป่ามันนะครับเนาะบัดนี้ถ้าเป็นยามหนาวหมอกมันสิลงครับหมอกขาวลงบางนี่บรรยากาศเย็นครับลมลื่นดีเป็นจังไดมาจังไดกะฝากร้านไว้เพิ่นในเนาะครับเนาะไว้เนาะออกบุกออกใจพี่น้องป้องปายเนาะครับเนาะถ้ามาเที่ยวทางทุ่งนากะอย่าลืมนะครับเนาะมากินข้าวเที่ยงร้านนี้ได้นะครับเนาะร้านก๋วยเตี๋ยวหน้ามอครับนี่นะครับตรงข้ามกับโรงเรียนกุดเรือคำพิทยาคารทางไปทั้งปูนทางมันหนองแวงนะครับนอกจากสี่แยกมากะถ้ามาจากทุ่งนากะเลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายมาอีกประมาณจักสามสี่ร้อยเมตรฮอดเลยครับร้านนี้ครับอ่า สะอาดสะอาดดีนะครับเนาะร้านนี้เป็นยังไงผมก็ฝากร้านนี้ไว้นะครับเนาะร้านนี้เพิ่นก็เคยเข้าไปส่งของกองพูนทางทุ่งนาอยู่แล้วครับเพิ่นสั่งมากเทื่อละสามสิบสี่สิบกองเพิ่นก็ได้ไปส่งนะครับร้านนี้มีก๋วยเตี๋ยวใส่กล่องครับใส่กล่องจะไปกินอยู่บ้านครับอืมกะเพราปลาหมึกไข่ดาวพิเศษสองฟองอ่าจะไปกินอยู่เฮือนใช้พันแล้วเราบอกหรือจังไดเดี๋ยวนี้
กำลังสิแล้วค่ะ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออยากไทยพี่น้องอีซีบ้างเดี๋ยวนะครับนี่เลยครับเพิ่นพัดเนี่ยไข่ดาวกับสองฟองครับของผมบุดาปลาหมึกก็ให้เป็นโตครับเป็นหนวดมันแซ่บเถอะนะ เอาพี่น้องเอฟซีได้กินอยู่บ่ได้กินอยู่บ่บุดากินเริ่มขึ้นแล้ว <coughs> จามบุดาอ๋อ นี่นะครับไข่ดาวสองฟองอ่ะไทยพี่น้องเอฟซีเบิ่งให้อยากน้ำกันยังมาเช้าบุดาอ่า
เอาใส่กล่องก่อนใส่กล่องก่อน
นี่เนี่ยเอาไปใส่กล่องนะครับเนาะเดี๋ยวผมใส่ชิมมามันแซ่บดีเด้บ่แม่นว่าผมบอกเอาได้บ่แม่นบอกเบอร์ได้แต่ว่ารสชาตินี่เป็นคือกันกับเปรียบเทียบกับห้างเลยครับอืมแซ่บครับอืมนี่แหละบ่แม่นย่องไม่ขาดได้ว่าอีว่าอีหลีเท่าที่ไปเคยชิมหลายหม่องหลายเจ๋มาแล้วไปมาบัดทั่วราชอาณาจักรอืมขึ้นเหนือล่องใต้ก็แซ่บครับนี่แหละครับอ่ะ ให้รีวิวให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนะครับนี่แหละแม่ค้าเพิ่นเป็นผู้เฮ็ดนะครับเนาะนี่แหละครับกล่องละเจ็ดสิบบาทครับพิเศษครับมันได้หลายดีได้บ่แม่นธรรมดากล่องละเจ็ดสิบบาทตะกี้ก็สิถืออยู่แบบบางแพงก็คือว่าหั่นล่ะนี่ครับเจ็ดสิบบาทหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับเนาะ ครับอ่าเจ็ดสิบบาทครับแต่เฮาละเพชรกับกองเขาเขาส่วนมากสิกล่องจักบาท
สี่สิบห้าสิบ
สี่สิบห้าสิบแต่ว่ามันก็สิน้อยลงก็ดีจักน้อยนึงเนาะ
จ้ะกับ
เออ
รถตะไคร้
ฮะ
รถตะไคร้ซื้อ
ไข่ก็จะเป็นอัน หน่วยหนึ่ง
แม่
เออนั่นแหละครับอันนี้เพิ่มพิเศษไข่ไข่สองฟองนะครับเนาะ
อันนี้พิเศษไข่
เอออันนี้พิเศษไข่เนาะกินไข่บำรุงไข่ครับวะ <laughs> เอานี่แหละครับบอกลายอยาให้ห้างอ่ะมื้อนี้ผมก็ได้มาทายให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งอยู่ทางล่างด้วยนะครับเอาค่ะแต่ปล่อยอยู่หมูผมบ่เอาลงจากรถ <laughs> นี่ครับรถคู่อกคู่ใจผมขับขี่มาส่งหมูแต่ละมือแต่ละเวนกันนี้แหละครับเจ้าสกูตเตอร์ไททัน อาร์ เอ็กซ์ นะครับเนาะอ่ะรถกะ เหี่ยวแห้งเพิ่นกะแล่นได้ไปเจ็ดสิบแปดสิบไปได้ครับรถอันนี้ก็ได้ รถส่งหมูครับช่วงนี้น้ำมันมันแพงเนาะครับเนาะก็บ่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์บ่ได้ขี่รถใหญ่มาฝนก็บ่ตก สองมื้อแล้วครับมื้อวานมื้อก่อนลงฝนตกก็ผมก็บ่ได้ขี่รถนี่มาส่งหมูก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนี่แหละครับรถผมก็ใส่กระตาจังซี่แหละครับ เอากระตามาใส่นี่เอ้าผมจะถ่ายพี่น้อง เอฟ ซี เห็นมึงอยู่ดอกยามขี่ขี่เล่าขี่จังไดอ่ะพี่น้อง เอฟ ซี อาจสิสงสัยแต่ว่านี่ครับผมก็เอามือจับสองอันนี้ก็เอานี่กระตาซะนี่ก็เอาทางหลังก็เหยียบครับนี่แล้วก็เหยียบเหยียบง่อยท้ายมันเนี่ยครับเหยียบเหยียบง่อยท้ายขอโทษนะครับแล้วอันนี้ง่อยท้ายมันนี่ก็มือจับเทิงๆเนี่ยนะครับไปเลยแหละอ่านี่ครับขี่แตงแตงถามว่ามันสิเบรกอยู่อยู่บ่ ถ้าหมาแล่นตัดนี่ อย่าถามถึงเลยว่าสิไป เจ้าต้องถามว่าสิไปอนามัยใดเท่านั้นแหละครับถ้าหมาแล่นตัดนี่บ่เหลือครับจังไหนก็ต่ำล้านเปอร์เซ็นต์ครับอืม มันเบรกเบรกอยู่อยู่ดอกแต่ว่าถ้าหมาแล่นต่ำมันก็บ่คือมอเตอร์ไซค์เนาะมันก็สิสะบัดในจังหน่อยต่ำก็คือต่ำไปโลดนี่แหละครับเฮาก็ระมัดระวังเอาในการขับขี่ ยานพาหนะสุดแปลกเนาะครับเนาะเบิดตำบลก็สิมีแต่ผมละขี่ผู้เดียว <laughs> นี่แหละครับ มันสิมีการสะบัดครับก็สิมีการสะบัดได้พร้อมเวลาเฮาโยกไปโยกมามันก็สิบ่ได้ล้มมันสะบัดรถอันนี้มันขี่ไวได้มันแล่นได้แปดสิบบ่ได้ครับมันก็สิกันสะบัดแน่จังหน่อยอืมนี่แหละครับกับประหยัดน้ำมันครับถ้าขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยโอ้ค่าน้ำมันบ่มันแกซื้อมาเนี่ยมันเบิด สองสามหมื่นแล้วบ่อืมน้ำมันมันก็แพงๆเนาะเติมลิตรนึงก็สี่สิบห้าสิบบาทแล่นบ่พอมื้อก็เบิดแล้วแต่ว่ามันก็ใส่มาหลายเดือนแล้วสิเกือบปีแล้วละรถอันนี้ครับอ่า นี่ครับ นี่แหละครับ บรรยากาศโอ้ยามมาเสาร์วันเสาร์นะครับเนาะอ่ะเป็นจังไดครับฝากร้านเพิ่นไว้ในเด้อครับเด้อพี่น้องปองป่าย เอฟ ซี สุขุมทุกคนลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายเนาะครับเนาะร้านก๋วยเตี๋ยวหน้ามอนะครับเนาะร้านนี้ร้านแซ่บร้านโด่งร้านดังในสามตำบลนี่ คือร้านก๋วยเตี๋ยวหน้ามออยู่ที่ หน้าโรงเรียนมัธยมกุลคำพิทยาคารนะครับเนาะอ่ะเป็นจังไดกะฝากร้านเพิ่นไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องปองป่ายเนาะครับเนาะเป็นจังไดกะ ฝากร้านข้าวกล่องเพิ่นไว้ในเด้อครับเด้อเพิ่นรับเฮ็ดข้าวกล่องพร้อมครับสี่สิบห้าสิบกล่องหรือร้อยกล่องเพิ่นเฮ็ดได้เบิดนะครับเนาะอยากไปเฮ็ดโรงทานหรืออยากเอาไปปูดเลี้ยงยูทูบเบอร์อยู่ที่ทุ่งนา ลุงพลนะครับเนาะทางทุ่งนากะสร้างได้นะครับเนาะร้านเพิ่นนี่เอาเป็นอย่างไรนี่กะสุดท้ายนี่กะขอความสุขสวัสดีจงเป็นของพี่ของน้อง เอฟ ซี ช่องเสี่ยบอยหมูสดสุขุสุขคนนะครับเนาะเอาขอกราบสวัสดีครับ